สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับขณะนี้ท่านกำลังรับฟังรายการสาระน่ารู้เรื่องน้ำซึ่งดำเนินรายการโดยผมเฉลิมชัย วงษ์นาคเพ็ชร์ทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยขอนแก่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์ รายการของเราก็มาพูดคุยกับท่านผู้ฟังทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกานะครับ รายการของเราขอขอบคุณมหาวิทยาลัยขอนแก่นและบริษัท inter วอเตอร์ treatment จำกัดที่ให้โอกาสผมได้นำสาระเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำเรื่องของสิ่งแวดล้อมรวมทั้งเรื่องราวอื่นๆที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังมานำเสนอกันนะครับรายการของเราก็มีเพลงสากลเก่าๆเพราะๆมาเป็นเพลงประกอบรายการซึ่งบางครั้งบางคราวก็จะมีเพลงไทยแทรกเข้ามาตามจังหวะโอกาสแล้วก็บางครั้งก็จะเอาโฆษณาเก่าๆยุคประมาณ สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีที่แล้วที่คนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังนะครับไม่ทราบว่าอดีตความเป็นมาของเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็ดีเรื่องของเพลงเรื่องของประวัติของเราว่างั้นเถอะนะครับในเรื่องของดนตรีเนี่ยเป็นมาอย่างไร ทุกท่านครับรายการของเราทุกๆวันก็พยายามนำสาระทั้งที่เป็นเรื่องในอดีตก็มีนะครับเป็นเรื่องปัจจุบันก็มีเป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตก็มีอย่างเช่นวันนี้นะครับก็จะมาคุยกับท่านผู้ฟังในเรื่องของประเทศสิงคโปร์ต่อนะครับหลังจากที่ผมมาคุยกับท่านผู้ฟังไว้ต่อเนื่องกันมาสองวันแล้วนะครับก็อยากจะ สรุปสั้นๆว่าประเทศสิงคโปร์เนี่ยในเรื่องของน้ำนี่เขาต้องถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีเลยนะครับเพราะว่าเขาได้รับรางวงรางวัลอะไรต่างๆได้รับการชื่นชมจากต่างประเทศในเรื่องการบริหารจัดการน้ำ ที่มีประสิทธิภาพนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คงจะเฉยๆไม่ได้นะครับเพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะเข้าสู่ฤดูแล้งกันอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะครับในช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่นะครับหนักแน่ๆเพราะว่าปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัฐของเราเนี่ยก็มีปริมาณน้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยเยอะเลยทีเดียวนะครับเทียบกันวันนี้ของปีที่แล้วกับวันนี้เนี่ยนะครับในปีนี้เนี่ยปริมาณน้ำในปีนี้นี่น้อยกว่าปีที่แล้วประมาณครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการบริหารจัดการน้ำเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จะต้องทำให้ทางเขื่อนเนี่ยคงต้องคิดกันอย่างรอบคอบหน้านิ้วคิ้วขมวดสักนิดหนึ่งนะครับในการบริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพที่สุดทำให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราไปดูนะครับว่าเขาคิดกันอย่างไรท่านฟังก็คงทราบกันดีแล้วนะครับว่าสิงคโปร์เนี่ยปีนี้เขาเป็นปีที่ครบห้าสิบปีในการที่เขาแยกตัวจากสหพันธ์รัฐมาลายูมาเป็นประเทศสิงคโปร์นะครับเขาแยกออกมาเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพัน ห้าร้อยแปด นะครับ ห้าสิบ ปีที่แล้ว แล้วก็ตอนนั้นเองเนี่ยนะครับ เรื่องน้ำเนี่ยเขาก็ซื้อน้ำจากมาเลเซียนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านของเขานะครับ ซื้อกันมาใช้มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถ้าแปลเป็นพศก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ถึงตอนนั้นก็ รู้สึกว่าจะมีข้อขัดแย้งกันแล้วนะครับ อาจจะมีปัญหาระหว่างประเทศเพื่อนบ้านสองประเทศคือมาเลเซียกับสิงคโปร์ ก็เป็นผลทำให้เกิดการเจรจาต่อรองกันในเรื่องของการซื้อน้ำประปาน้ำดิบนี่แหละครับ ซื้อน้ำดิบมาจากมาเลเซียแล้วผลิตเป็นน้ำประปากลับไปขายมาเลเซียอีกนะครับ ที่รัฐยะโฮบารู เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการต่อรองกันนะครับในช่วงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ จนกระทั่งมาถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นี่นะครับ ก็ยังตกลงกันไม่ได้นะครับ ในที่สุดเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมา มาเลเซีย เอ่อ สิงคโปร์ ก็ตัดสินใจที่จะพึ่งตนเองในเรื่องของน้ำนะครับ มีการวางแผนการบริหารจัดการน้ำกันอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ มีการตั้งหน่วยงานต่างๆขึ้นมารองรับนะครับ แล้วก็มีการ เอ่อ เรียกว่าศึกษาในเรื่องของการใช้น้ำ เรื่องของการวางแผนในเรื่องของน้ำในอนาคตของสิงคโปร์ ก็โดยคนสิงคโปร์ด้วยกันนี่แหละครับ เขาก็มีการจัดตั้งทีมงานจาก ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยต่างๆในสิงคโปร์ รวมทั้งหน่วยงานที่เรียกว่า Public Utility Board นะครับ ก็เป็นหน่วยงานที่ กำกับดูแลแล้วก็วางแผนการบริหารจัดการต่างๆในเรื่องน้ำของสิงคโปร์นะครับ เรื่องนี้ก็ทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จมากนะครับ แล้วก็ ถือว่า ได้รับคำชื่นชมนะครับจากประเทศต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของประเทศที่เขามองว่าน้ำเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ แล้วก็มีการลงทุนในเรื่องของการนำน้ำมา รีโนเวท ไม่ใช่ renovate มารีไซเคิลครับท่านผู้ฟัง แล้วก็ทำให้กลายเป็นน้ำดื่มที่เขาภาคภูมิใจกันมาก ก็คือน้ำดื่ม New Water ออกเสียงว่า New Water ก็ได้นะครับ หรือจะ New Water ก็ได้นะครับ ซึ่งก็ทำให้ สิงคโปร์เนี่ยก็ได้รับรางวัลได้รับการชื่นชมจากหน่วยงานต่างๆหลายหน่วยงานเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะลงไปในรายละเอียดว่าประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขาก็มีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยต่อปีเนี่ยมากนะครับ อยู่ราวๆ สองพันสามร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย มิลลิเมตรต่อปี พูดง่ายๆว่า ฝนตกเนี่ยคิดเป็นความสูงของน้ำถ้าสะสมกันเอาไว้ในหลอดแก้วเนี่ยนะครับ จะสูงถึง สองเมตรสามสิบ ถึง สองเมตรสี่สิบ เซนต่อปีเลยทีเดียวนะครับ วันที่ฝนตกเนี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยของเขาเนี่ยสูงถึงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด วันต่อปีนะครับ ก็เรียกว่าประมาณครึ่งปีเนี่ยมีฝนตกว่างั้นเถอะนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันในรายละเอียดเรื่องนี้ ตอนนี้ก็มาฟังเพลงเพราะๆจาก Leo Sayer ก่อนสักเพลงหนึ่งนะครับ เชิญรับฟังเลยครับ ท่านฟังครับนั่นก็เป็นเพลงเพราะๆจาก Leo Sayer นะครับ ชื่อว่าเพลง More Than I Can Say ซึ่งก็เป็นเพลงที่มีความไพเราะนะครับต้นฉบับนี้เป็นของ Bobby V นะครับ More Than I Can Say แต่ว่าในเวอร์ชันที่ผมชอบเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันของ Leo Sayer อย่างที่เปิดให้ท่านฟังได้รับฟังนะครับท่านฟังครับมาดูกันว่าสิงคโปร์เขาได้รับรางวัลอะไรในปี สองพันเจ็ด เนี่ยนะครับก็คือเมื่อ แปด ปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยสิงคโปร์เขาได้รับรางวัล Stockholm Industry Water Award นะครับซึ่งก็เป็นรางวัลสำหรับการที่เขาสามารถที่จะมีการบริหารจัดการเรื่องน้ำนะครับอย่างที่เรียกว่าเป็นเลิศเลยทีเดียวนะครับเขาก็เรียกว่าได้รับรางวัล Stockholm Industry Water Award แล้วก็ยังได้รับรางวัลอื่นๆอีกหลายรางวัลนะครับซึ่งในรายละเอียดนี่นะครับที่ได้รับรางวัลเนี่ยเพราะว่า เขาได้รับเอ่อเรียกว่าคะแนนในเรื่องของการปรับปรุงแหล่งน้ำเนี่ยถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับได้รับรางวัลในการพัฒนาเรื่องระบบสาธารณสุขเนี่ยนะครับหรือสุขอนามัยต่างๆนะครับได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ได้รางวัลในปี สองพันสิบสอง ด้วยนะครับไม่ใช่ปี สองพันเจ็ด ด้วยอันนี้ก็ถือว่าพัฒนาการเยอะมากแล้วก็มีการให้บริการน้ำประปาได้อย่างต่อเนื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีปริมาณการใช้น้ำโดยเฉลี่ยของคนสิงคโปร์นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ลิตรต่อคนต่อวันซึ่งตัวเลขจำนวนประชากรก็อยู่ที่ประมาณ ห้าล้านห้าแสน คนโดยประมาณนะครับ แล้วก็มีการลงทุนในปี สองพันสิบสอง ก็คือเมื่อ สาม ปีที่แล้วเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยสูงมาก คิดเป็นเงินถึงประมาณ สองล้านนะครับสองล้าน สองล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับซึ่งก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก ประมาณเจ็ดสิบล้านบาทนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบล้านบาทนะครับซึ่งก็ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นการปรับปรุงในเรื่องของ กฎระเบียบต่างๆในเรื่องของการใช้น้ำของ ผู้ที่อยู่อาศัยในครัวเรือนนะครับเป็นเรื่องของ การขึ้นค่าน้ำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเก็บภาษีอะไรต่างๆซึ่งก็ต้องใช้เงินใช้ทองในการ จัดการเรื่องพวกนี้ให้มันสำเร็จเรียบร้อยเขาก็ถือว่า เป็นการลงทุนแล้วก็ได้เก็บเงินเก็บทองอะไรต่างๆนะครับที่คุ้มค่าแล้วก็มีการติดตั้งมาตรวัดน้ำครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าผู้ใช้น้ำทุกรายนะครับมีมาตรวัดน้ำหมดซึ่งตัวเลขพวกนี้บ้านเราเนี่ยไม่ได้มีการแสดงออกมานะครับว่าอย่างเช่นเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำเนี่ยเราประเมินตนเองแล้วเนี่ยได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเรามีการพัฒนาในเรื่องของการ สาธารณสุขพื้นฐานต่างๆพวกนี้นะครับหรือสุขอนามัยพื้นฐานเหล่านี้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำเนี่ยนะครับอย่างเช่นเรื่องการจัดการขยะเรื่องการจัดการน้ำเสียพวกนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เราก็ไม่ได้ประเมินนะครับว่าเราสามารถให้บริการน้ำประปาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมพูดกันง่ายๆก็คือสิงคโปร์เนี่ยไม่มีวันที่น้ำประปาหยุดไหลเอางี้ก็แล้วกันนะครับความหมายเขาเป็นอย่างนั้นแล้วก็บ้านเราผมก็ไม่แน่ใจว่ามีการติดตั้งมาตรวัดน้ำหรือน้ำมาตรวัดน้ำประปาเนี่ยกันครบทุกหลังของผู้ใช้น้ำหรือเปล่านะครับมีการลงทุนกันอย่างต่อเนื่องนะครับเรียกว่าในปี สองพันสิบ ก็คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี่นะครับเขาก็มีการลงทุนกัน ยกใหญ่เลยนะครับเฉลี่ยต่อหัวประชากรเนี่ยก็สูงถึงประมาณคนละ สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังก็เอา สี่พันหนึ่งร้อย บาทคูณด้วยประชากร ห้าจุดห้า ล้านคนของสิงคโปร์เข้าไปนะครับก็จะเป็นเม็ดเงินมหาศาลเลย ก็ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับที่เขาลงทุนปรับปรุงอะไรต่างๆเยอะแยะเลยโดยเฉพาะสองเรื่องสำคัญเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของการผลิตน้ำประปาซึ่งอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ฟังเอาไว้นะครับว่าสิงคโปร์เนี่ยประชากร ห้าจุดห้า ล้านคนนี่นะครับเขาก็มีการประเมินออกมาแล้วว่าเขาจะมีการใช้น้ำประปานะครับในปี สองพันหกสิบ ในอีก สี่สิบห้า ปีข้างหน้าเนี่ยเป็นสองเท่าของปัจจุบันนะครับในปัจจุบันนี้เองเนี่ย ก็ใช้น้ำเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณวันละ หนึ่งจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรโดยประมาณนะครับท่านฟังในอนาคตเนี่ยอีก สี่สิบห้า ปีเนี่ยเขาบอกว่าการใช้น้ำของสิงคโปร์จะต้องขึ้นไปเป็นสองเท่าก็คือวันละประมาณ สาม ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับในขณะที่ตอนนี้นะครับระบบ ที่เขากำลังปรับปรุงก็คือระบบผลิตน้ำประปา น้ำจืดจากน้ำทะเลนี่นะครับซึ่งก็ใช้ membrane รุ่นใหม่ที่เรียกว่า ceramic membrane เนี่ยก็จะทำให้สามารถผลิตน้ำได้วันละประมาณ ห้าแสนลูกบาศก์เมตรนะครับหรือ ศูนย์จุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการใช้น้ำทั้งหมดและเขาก็ยังมีแหล่งน้ำจืดนะครับแล้วก็ยังซื้อน้ำประปา แล้วก็มีการลงทุนนะครับครั้งใหญ่เลยในปี สองพัน เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขอดูข้อมูลก่อน ในปี ในในปีที่ผ่านมานี่นะครับเมื่อปี สองพันสิบสอง นี่แหละครับที่เขาได้รางวัลเขาก็มีการลงทุนในโครงการที่ ปี สองพันสิบ นะครับขออภัยปี สองพันสิบ ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สิงคโปร์เนี่ยได้มีการลงทุนระบบที่เรียกว่า ดี ที เอส เอส นะครับหรือ Deep Tunnel Sewerage System ก็คือระบบส่งลำเลียงน้ำเสียนะครับซึ่งฝังเป็นระบบท่อเนี่ยลึกลงไปตั้งแต่ ยี่สิบถึงห้าสิบห้า เมตรนะครับลงไปถึง จากใต้พื้นดินลึกไปขนาดนั้นเลยทีเดียวมีความยาวของระบบท่อเหล่านี้ทั้งสิ้น สี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับแล้วก็ มีปริมาณการรับน้ำนะครับการจัดการรองรับน้ำต่างๆพวกนี้ได้สูงถึง วันละนะครับวันละ แปดแสน คิวเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าโอ้โห เยอะมากทีเดียวนะครับเรียกว่ารองรับจะฝนฟ้ามาอีท่าไหนเนี่ยเขารองรับได้หมดนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องของความสำเร็จของเขาเพราะว่าเขามีสถานีสูบน้ำถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าสถานีนะครับในการที่จะส่งน้ำทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียจากระบบบำบัดน้ำเสียหรือว่าจะเป็นน้ำเสียจากอาคารบ้านเรือนหรือแม้กระทั่งสนามบินชางฮีนี่นะครับเขาก็จะส่งไปที่ระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำ ทั้งหมดหกแห่งที่อยู่ทั่วเกาะสิงคโปร์นะครับแล้วก็ยังมีระบบที่เอ่อเรียกว่ารองรับน้ำฝนนะครับซึ่งอย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นของรายการนะครับสิงคโปร์เนี่ยเขามีปริมาณฝนเฉลี่ยรายปีเนี่ย ถือว่าสูงนะครับประมาณ สองพันสามร้อย ถึง สองพัน สี่ร้อย มิลลิเมตรต่อปี แล้วก็วันที่ฝนตกนี่นะครับก็มีมากถึงประมาณเฉลี่ยนะครับประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดวันก็คิดง่ายๆนะครับก็ประมาณเรียกว่า ครึ่งปีนี่นะครับหกเดือนเนี่ยมีฝนตกว่างั้นเถอะอีกหกเดือนก็มีแดดนะครับฝนไม่ค่อยตกอุณหภูมิของเขานะครับสูงสุดที่เขาเคยบันทึกไว้ได้เนี่ยก็ไม่ได้สูงมากนะครับประมาณสามสิบหกองศาเซลเซียสเท่านั้นเองนะครับโดยเฉลี่ยแล้วก็ อุณหภูมิสูงสุดนะครับสามสิบหกอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบเอ็ดองศาตลอดทั้งปีอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยเขาอยู่ที่ ยี่สิบสี่องศาเซลเซียสเหมือนกันนะครับอุณหภูมิต่ำสุดของคนสิงคโปร์เนี่ยก็แค่ สิบเก้าจุดสี่ องศาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นใครไปเที่ยวสิงคโปร์นี่นะครับไม่ต้องเอาไปเลยนะครับเสื้อกันหนงเสื้อกันหนาวอะไรเนี่ยต้องโยนทิ้งให้หมดเลยเพราะว่าเอ่ออากาศจะร้อนอบอ้าวนะครับเพราะว่าอยู่ในเขตเส้นศูนย์สูตรนะครับร้อนชื้นกว่าประเทศไทยซะอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะหนาวหนาวโน่นนะครับต้องไปญี่ปุ่นนะครับหรือว่าไปไต้หวันไต้หวันขึ้นไปทางโน้นหรือไปจีนขึ้นไปเลยนะครับทางตอนเหนือของจีนปักกิ่งหรือว่าไปเมืองอื่นๆทางโน้นนะครับได้หนาวแน่แต่ถ้าสิงคโปร์เนี่ยนะครับต้องพกสตังค์ไปเยอะๆนะครับเพราะว่าค่าครองชีพของเขาเนี่ยสูงมากนะครับสูงเรียกว่าติดอันดับของเอ่อประเทศในยุโรปเลยทีเดียวนะครับพอๆกันไปอย่างนั้นเลยทีเดียวท่านฟังครับเดี๋ยวช่วงนี้เราเบรกฟังเพลงกันสักสองเพลงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อเชิญรับฟังเลยครับ ท่านฟังครับนั่นก็เป็นสองเพลงเพราะๆจากรายการสาระน่ารู้เรื่องน้ำนะครับท่านฟังครับขณะนี้ท่านกำลังรับฟังรายการสาระน่ารู้เรื่องน้ำซึ่งดำเนินรายการโดยผมเฉลิมชัยวงษ์นาคเพ็ชร์ทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยขอนแก่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์รายการของเราก็มาพูดคุยกับท่านผู้ฟังทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกานะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้นำสาระเรื่องของประเทศสิงคโปร์มาฝากท่านผู้ฟังนะครับซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่น่าสนใจ เพราะว่าเขาได้รับรางวัลในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับจากเอ่อเรียกว่าต่างประเทศด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามอบรางวัลกันเองอะไรทำนองนี้นะครับของเขาเนี่ยถือว่าเป็นประเทศต้นแบบที่น่าสนใจนะครับได้รับรางวัล Stockholm Industry Water Award ในปี สองพันเจ็ด นะครับก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ผ่านมานี่เอง ท่านฟังครับสิงคโปร์เนี่ยเขาก็มีการบริหารจัดการการวางแผนเรื่องน้ำกันอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการเจรจาต่อรองซื้อน้ำดิบจากรัฐยะโฮบารูของมาเลเซียที่อยู่ติดกันนะครับแล้วก็ผลิตเป็นน้ำประปากลับไปขายรัฐยะโฮบารูใหม่อีกนะครับโอ้โหเก่งจริงๆแล้วก็ยังมีการวางแผนในเรื่องของการเอ่อเอาน้ำมารีไซเคิลนะครับแล้วก็มากลายเป็นน้ำที่ใช้ในการรดสนามหญ้ารดต้นไม้ต่างๆได้แล้วก็เอามาผลิตเป็นน้ำดื่มยี่ห้อ New Water นะครับออกเสียงว่า New Water ก็ได้หรือว่า New Water ก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวก เสร็จแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีการวางแผนในเรื่องของการจัดการน้ำเสียและน้ำทิ้งจากอาคารบ้านเรือนนะครับซึ่งก็เป็นการลงทุนครั้งใหญ่นะครับถือว่าก็เป็นอีกการลงทุนหนึ่งที่เรียกว่าได้รับการยอมรับนะครับในปี สองพันสิบ นั่นก็คือปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับเรียกว่า Deep Tunnel Sewerage System หรือ ดี ที เอส เอส นะครับซึ่งสามารถลำเลียงน้ำที่เป็นน้ำเสียได้ได้ถึงปริมาณ แปดแสน คิวต่อวันนะครับแล้วก็มีระยะทางที่ยาวถึง สี่สิบแปด กิโลเมตรลึกลงไปใต้ดิน ยี่สิบถึงห้าสิบห้า เมตร นะครับแล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่สิงคโปร์เขาต้องเผชิญนะครับมากกว่าประเทศไทยอีกก็คือเรื่องของฝนนะครับเพราะว่าประเทศเขาเนี่ยอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับว่าฝนตกเนี่ยมากถึงประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าวันนะครับต่อปีก็คือพูดง่ายๆว่าหกเดือนเนี่ยฝนตกว่างั้นเถอะอีกหกเดือนเนี่ยมีแดดฝนไม่ตก คราวนี้เนี่ย ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยเนี่ยนะครับประมาณ สองพันสามร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย มิลลิเมตรต่อปีปริมาณมหาศาลเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วม นะครับ สิงคโปร์เองเนี่ยเขาก็มีการวางแผนที่เรียกว่า Storm Water Management หรือว่าการวางแผนบริหารจัดการในเรื่องของน้ำฝนที่มาจากพายุนี่แหละครับจากฝนตกหนักนี่แหละเขาก็บอกว่าเขามี ระบบถนนโครงข่ายถนนที่มีความยาวถึง เจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับซึ่ง เจ็ดพัน กิโลเมตรเนี่ยเขาก็บอกว่าตลอดถนนจำนวนหนึ่งความยาว หนึ่งพัน กิโลเมตรเนี่ยมันเป็นคลองนะครับสามารถที่จะรับแล้วก็ระบายน้ำได้ซึ่งคลองความยาว หนึ่งพัน กิโลเมตรอยู่สองข้างถนนเนี่ยก็ได้รับการดูแลรักษาโดย private company ก็คือเอ่อเอกชนต่างๆที่อยู่แถวนั้นแหละนะครับเป็นผู้รับผิดชอบนะครับอาจจะมีบริษัทหนึ่งมาบอกว่าตัวเองจะอาสาที่จะมาดูความยาวถนนช่วงนี้ถึงช่วงนี้ระยะทางเท่านั้นเท่านี้นะครับก็เป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง private company หรือบริษัทเอกชนกับหน่วยงานของเขาก็คือ Public Utility Board นะครับหรือ พี ยู บี ที่ออกเสียงว่า พับ นี่แหละครับ พี ยู บี ก็เป็นหน่วยงานสำคัญในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำของสิงคโปร์ นะครับจากนั้นเองเนี่ยเขาก็บอกว่า ในการบริหารจัดการของเขาเนี่ยนะครับในเรื่องของ Storm Water Management เนี่ยหรือการบริหารจัดการน้ำฝนที่มาจาก พายุในฤดูฝนต่างๆเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถลดพื้นที่น้ำท่วมจากคลองสองข้างถนนที่มีความยาว หนึ่งพัน กิโลเมตรเนี่ยนะครับจากพื้นที่น้ำท่วมประมาณ สามพันสองร้อย เฮกตาร์ซึ่งประเมินออกมาเป็นจำนวนไร่เนี่ยก็ประมาณ สองหมื่น ไร่นะครับเขาเจอปัญหาน้ำท่วมประมาณ สองหมื่น ไร่เนี่ยด้วยการบริหารจัดการเรื่องการมีคลองข้างถนนเนี่ยทำให้ลดพื้นที่ลงมาเหลือเป็นพื้นที่น้ำท่วมเพียง สามร้อย ไร่เท่านั้นเองหรือประมาณ สี่สิบเก้า เฮกตาร์โอ้โหเขาคือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาลดลงไปได้ถึงประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับลดพื้นที่น้ำท่วมจากฝนนี่นะครับจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เหลือเพียงประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองโดยใช้โครงข่ายถนนซึ่งมีความยาว เจ็ดพัน กิโลเมตรแต่ว่ามี หนึ่งพัน กิโลเมตรที่มีระบบคลองสองข้างซึ่งสามารถที่จะรับน้ำไปออกระบายหรือว่าไปเก็บได้นะครับก็ลดปัญหาน้ำท่วม แล้วก็เขาก็ปรับปรุงอีกนะครับไม่ได้อยู่เฉยๆในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบ ห้าสิบหก ที่ผ่านมานี่นะครับเอ่อ ห้าสิบ เอ่อ สองพันสิบสาม ก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ สองปีที่แล้วเนี่ยเขาก็มีการปรับปรุงอีกนะครับ ลดพื้นที่เขตน้ำท่วมในเมือง จากที่บอกว่ายังเหลืออยู่ประมาณ สามร้อย ไร่เนี่ยนะครับ ลดลงมาเหลือประมาณ สองร้อยห้าสิบ ไร่ โอ้โห เรียกว่าเอาเล็กเอาน้อยหมดเลยนะครับ คือทำให้เกิดความเสียหายให้น้อยที่สุด แต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับ ด้วยความที่เป็นประเทศที่เอ่อเรียกว่าสูงจากเอ่อระดับน้ำทะเลไม่มากนักนะครับ เรียกว่าเป็น low lying land ก็คือเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับระดับน้ำทะเลเนี่ย ในที่สุดก็เจอเหมือนกันครับ ขนาดวางแผนจัดการดีๆนะครับ เขาก็ยังได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งก็มีฝนตกอย่างหนักเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ท่านฟังอาจจะนึกได้นะครับ ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นน่ะประเทศไทยเราก็เจอเหมือนกันนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เรามีปัญหาน้ำท่วมกันอย่างหนักเลย สิงคโปร์นี่เรียกว่าข่าวเงียบเลยนะครับ ข่าวไทยนี่ดังกว่าเพื่อนเลยนะครับ ในเรื่องของความเสียหายเนี่ย ของเราเนี่ยแหมดังเหลือเกิน แต่ว่าสิงคโปร์ก็อ่วมอรไทยไปเหมือนกันนะครับ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขนาดที่เรียกว่าเขาก็โดนเข้าไปอ่วมเหมือนกันนะครับ แต่เขาก็พยายามที่จะจัดการกันเองนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศของเขานะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าขนาดบริหารจัดการดีก็ยังไม่พ้นนะครับ เรียกว่าไม่สามารถที่จะรับมือกับธรรมชาติ ซึ่งปริมาณฝนชนิดที่เรียกว่า ห้าสิบ ปีมีครั้งหนึ่ง ร้อย ปีมีครั้งหนึ่งเนี่ย มันเดี๋ยวนี้มันเกิดขึ้นบ่อยนะครับ จากสถิติเวลาเกิดเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยก็จะไปเปิดดูแล้วก็บอกโอ้โหนี่มันในรอบ สามสิบ ปีนี่เป็นหนักที่สุดนะอะไรต่างๆนี่นะครับ เดี๋ยวนี้มันชักมาบ่อยนะครับ ก็เรียกว่า คนในยุคปัจจุบันเนี่ยก็ต้องมีการ วางแผนรับมือในเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยมากขึ้นตามลำดับนะครับท่านฟังครับเดี๋ยวช่วงนี้เบรกกันฟังเพลงกันสักเพลงหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อในช่วงท้ายของรายการนะครับเชิญรับฟังเลยครับ ท่านฟังครับนั่นก็เป็นเพลง Sundown นะครับซึ่งก็ของ Gordon Lightfoot นะครับก็เป็นเพลงที่มีความไพเราะอีกเพลงหนึ่งนะครับสำหรับในช่วงท้ายของรายการในวันนี้ท่านฟังครับสิงคโปร์เองเนี่ยยังมีเรื่องที่น่าสนใจเยอะมากในเรื่องของน้ำนะครับเพราะว่าเขาให้ความสำคัญมากถึงขนาดที่เรียกว่ามี เอ่อเรียกว่ามีการจัดตั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับแล้วก็มีการเอ่อเรียกว่าดำเนินการกันอย่างจริงจังนะครับโดยการผลักดันให้มีเอ่อ center ในเรื่องของน้ำในเรื่องของการวิเคราะห์หรือว่าการวิจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำกระทั่ง โตชิบะกับโทเรนะครับซึ่งเป็นบริษัทจากญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังมาตั้ง Research Center อยู่ที่สิงคโปร์นะครับแล้วก็ ยังมี บริษัทที่เป็นบริษัทนานาชาติที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำเนี่ยนะครับมาตั้งอยู่ถึงเจ็ดสิบบริษัทอยู่ในสิงคโปร์แล้วก็มีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องถึงยี่สิบสามส่วนงานนะครับทำงานอยู่ตอนนี้ประมาณสามร้อยโปรเจกต์นะครับเป็นมูลค่าสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาซึ่งนั่นก็แปลว่าท่านฟังลองเอาสามสิบห้าบาทคูณเข้าไปนะครับก็ตกประมาณสัก ร่วมๆ หกพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าเขาเป็นประเทศที่ คือหยิบ วิกฤตมาเป็นโอกาสนะครับในเรื่องของน้ำเนี่ยเขารู้ว่าสิงคโปร์เนี่ยมีความเดือดร้อนอย่างหนักแล้วก็ต้องพึ่งพาอาศัยน้ำจากประเทศเพื่อนบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จำเป็นจะต้องพัฒนาเทคโนโลยีพอไปซื้อเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับไม่พอนะครับต้องมาทำเองนะครับพึ่งพาตนเองด้วยการศึกษาค้นคว้านะครับมีการจัดตั้ง Lee Kuan Yew School of Public Policy ที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์นะครับแล้วก็มีการกำหนดสถาบันก่อตั้งสถาบันนโยบายด้านน้ำขึ้นนะครับเมื่อปี สองพันแปด นะครับก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โอ้โหเขาเอาจริงมากนะครับแล้วตั้งแต่นั้นมานะครับเขาก็มีการประกาศ Singapore International Water Week ก็คือสัปดาห์น้ำแห่งชาตินะครับของสิงคโปร์กันเลยทีเดียวหรือว่าเป็นสัปดาห์ของน้ำนานาชาติในสิงคโปร์กันแล้วกันนะครับขออภัยซึ่งก็ถือว่าเป็นความเอาจริงเอาจังนะครับแล้วต่อไปประเทศสิงคโปร์เนี่ยเชื่อได้เลยครับจะเป็นผู้ผลิตวัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีระดับสูงในการ ปรับปรุงคุณภาพน้ำก็คือทำน้ำสะอาดนั่นเองนะครับจะเป็นจากน้ำเสียมาเป็นน้ำดีหรือจะเอาจากน้ำทะเลมาเป็นน้ำจืดเพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยเขา เป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับการศึกษามากแล้วก็ได้ผลด้วยนะครับเขาทุ่มงบประมาณลงไปเท่าไหร่นะครับเขาก็ได้ผลลัพธ์กลับคืนมามากเท่าที่เขาต้องการแต่ว่าของเราเนี่ยคงต้องปรับปรุงกันอีกเยอะนะครับเราใส่ลงไปเยอะเหมือนกันแต่ว่าออกมาไม่ค่อยได้มากเท่าที่ควรนะครับก็เป็นเรื่องที่เราคงจะต้องไปศึกษาดูว่าเขาทำยังไงแต่ว่าหัวใจของความสำเร็จของคนสิงคโปร์ก็คือทำจริงๆนะครับลงไม้ลงมือทำแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำนะครับไม่ได้พูดเอานะครับไม่ได้มีแต่พูดแสดงความเห็นแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มพวก นาโต้นะครับ no action talk only นะครับของของคนไทยเรานี่เยอะนะครับกลุ่ม นาโต้แบบนี้เยอะแต่ของสิงคโปร์เนี่ยเรียกว่าตั้งหน้าตั้งตาทำเรียกลูกเดียวเลยนะครับไม่สนใจอย่างอื่นนะครับคิดลงมือทำคิดลงมือทำนะครับแล้วก็ทบทวนวิจัยนะครับแล้วก็ลงมือทำเขาก็ประสบความสำเร็จอันนี้เป็นความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนไม่ต้องไปดูงานบ้านเขาก็ได้นะครับรู้รู้แค่นี้เราทำของเราจริงๆเราก็สำเร็จได้เช่นเดียวกันท่านฟังครับดูเวลาแล้วก็ได้เวลาสมควรที่จะต้องลาท่านผู้ฟังที่กรุณาให้เกียรติติดตามทุกท่านไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้วันศุกร์นะครับผมก็จะมาคุย ในเรื่องของประเทศสิงคโปร์ต่อเป็นตอนสุดท้ายซึ่งมีเรื่องน่าสนใจเยอะนะครับอย่างเรื่องของค่าน้ำประปาและก็ค่าจัดการน้ำเสียนะครับดูว่าโครงสร้างการจัดการเรื่องน้ำของสิงคโปร์เขาทำกันอย่างไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาฟังกันต่อนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ